สวัสดีค่ะ เพจซื้อขายที่ดินจังหวัดระยอง by Anchana นะคะ ช่อง YouTube Anchana ที่ดินระยอง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมสวนทุเรียน เนื้อที่ 14 ไร่นะคะ ที่ตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทุเรียนหมอนทองล้วนนะคะ ทั้งหมด 320 ต้น อายุ 6 ปีแล้วนะคะ ปีหน้าก็ให้ผลผลิตเต็มที่ ต้นสวยมาก เห็นวิวเขาด้วยนะคะ วิวเขาที่เห็นอันนี้เป็นเขาชะเมา ตรงนี้เป็นริมคลองนะคะ ตลอดแนวเลย ตลอดแนวของพื้นที่ด้านข้างเป็นคลองนะคะ น้ำดีมาก ห่างถนน 4 เลนเพียง 800 เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เดินทางเข้ามาถึงแยกเข้าซอยมาอีก 100 เมตรนะคะ เป็นถนนดินแดง เข้าซอยมา 100 เมตรถึงพื้นที่เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้โฉนด 2 ใบนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มีบ้าน 1 หลัง แล้วก็ด้านหลังติดคลองนะคะ น้ำดีมาก จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่ดินฟ้าอากาศดีนะคะ อันนี้คือภายในสวน เป็นต้นทุเรียนอายุ 6-7 ปี ให้ผลผลิตได้เต็มที่นะคะ เจ้าของดูแลได้ดีมาก ส่วนทุเรียนอายุต้นขนาดนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วนะคะ ที่จังหวัดระยอง ราคาทุเรียนก็ยังดีต่อเนื่องกันอยู่ หลายปีแล้วนะคะ การส่งออกดีมาก ราคาโลละไม่ต่ำกว่า100อันนี้นะคะ เป็น ตอนนี้ก็ตกแต่งกิ่งได้แล้วนะคะ เพื่อที่จะ บำรุงต้น หลังจากตัดลูกไปแล้ว ตรงนี้เป็นด้านท้ายสวนนะคะ ที่ติดคลองนะคะ มีลำธารน้ำไหล เป็นคลองตลอดแนวเลยนะคะ น้ำสวยมาก บรรยากาศดีมาก ได้ยินเสียงลำธารน้ำไหลนะคะ ตลอดแนว สวนร่มรื่นน่าอยู่นะคะ ให้ผลผลิตได้เยอะนะคะ แปลงนี้ ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ เรามาชมภาพโดยรวมกันอีกรอบนะคะ ภาพมุมสูงในสวน ตรงนี้เป็นคลองนะคะ ริมแนว เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าน้ำดีมาก อุดมสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้คือสระน้ำที่ใช้ในสวนนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0991105495 นะคะ ช่อง Anchana ที่ดินระยอง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ